สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ 17 มีนาคม 2568 ความว่า พระท่านนายไมเคิลดีฮิกกินประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์กรุงดับลิน ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อความสุขสวัสดีและพลานามัยที่สมบูรณ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวไอร์แลนด์ มิตรภาพอันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยกับไอร์แลนด์ได้ดำเนินมาอย่างมั่นคงด้วยความเข้าใจอันดีและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศกอบกับความร่วมมือระหว่างกันที่ประสบผลสำเร็จอย่างน่าพอใจตลอดหลายปีที่ผ่านมาทั้งในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ในปี 2568 นี้เราได้ร่วมเฉลิมฉลองวาระครบ 50 ปีแห่งการเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตระหว่างกันซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพและความมุ่งมั่นตั้งใจที่มีร่วมกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีดังกล่าวจะเป็นรากฐานอันมั่นคงในการกระชับความเป็นหุ้นส่วนและพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านการเกษตรความมั่นคงทางอาหารรวมทั้งการวิจัยและนวัตกรรมอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการฝึกยุทธวิธีทหารม้าระดับหมวดของนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 3
วันนี้เวลา 8:56 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามประจำปีการศึกษา 2567 ของนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 3 รุ่นที่ 74 จำนวน 325 นาย เริ่มฝึกตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม 2568 เริ่มจากหลักสูตรส่งทางอากาศณศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี การฝึกทางยุทธวิธีทหารราบระดับหมวดณกองพลทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรี การฝึกทางยุทธวิธีทหารม้าระดับหมวดณศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรี การฝึกวันนี้เป็นการจัดหมวดทหารม้ามี 3 ประเภท ได้แก่หมวดลาดตระเวน หมวดรถถัง และหมวดทหารม้าบรรทุกยานเกราะ จัดยุทโธปกรณ์จากกองพันทหารม้าที่ 22 ศูนย์การทหารม้า มีนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 3 เป็นผู้ปฏิบัติในทุกตำแหน่ง ยานรบส่วนแรกเป็นยานรบของหมวดลาดตระเวน มีรถยนต์บรรทุกขนาดกลางแบบฮัมวี่ รถถังเบาแบบ 21 สกอร์เปียน และรถสายพานลำเลียงพล M113 ถัดไปเป็นรถถัง M60A3 ของหมวดรถถัง ส่วนท้ายเป็นรถสายพานลำเลียงพลของหมวดทหารม้าบรรทุกยานเกราะ ทหารม้าลาดตระเวน มีภารกิจหลักในการลาดตระเวน เพื่อหาข้อมูลข่าวสาร และการระวังป้องกัน เพื่อแจ้งเตือนการเข้ามาของข้าศึก มีอาวุธยิงเล็งตรง และอาวุธยิงเล็งจำลอง เพื่อให้ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย หมวดลาดตระเวนมีความคล่องแคล่วเคลื่อนที่เร็วแล้ว มีขีดความสามารถทางการสื่อสารที่กว้างไกล เนื่องจากต้องปฏิบัติภารกิจอยู่ด้านหน้าสุด และอยู่ห่างจากกำลังส่วนใหญ่ ทหารม้ารถถังใช้รถถังเป็นยานรบหลัก มีภารกิจทำลายรถถังข้าศึกที่มั่นแข็งแรง มักจะปฏิบัติการร่วมกับทหารม้าบรรทุกยานเกราะ ในหมวดนี้มีรถถัง 4 คัน ผู้บังคับหมวดจะอยู่รถคันที่ 1 รถถังแต่ละคันมีกำลังพล 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับรถ พลยิง พลขับ และพลบรรจุ ทุกคนต้องทำงานเป็นทีม และปฏิบัติหน้าที่ทดแทนกันได้เมื่อจำเป็น ทหารม้าบรรทุกยานเกราะ มีภารกิจหลักเข้ายึดที่หมายตรวจค้นจับเฉลย และเข้ายึดรักษาพื้นที่ มักจะใช้ปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรถถัง ในหมวดนี้มีรถสายพานลำเลียงพล 4 คัน แต่ละหมู่มี 11 นายหน้าที่ต่างกัน ได้แก่ผู้บังคับหมู่ หัวหน้าชุดยานรบ หัวหน้าชุดดำเนินกลยุทธ์ พลปืนเล็ก พลยิงอาวุธกล และพลยิงเครื่องยิงลูกระเบิด นอกจากการฝึกจัดหมวดทหารม้าแล้ว ยังฝึกทางยุทธวิธีทหารม้าระดับหมวด กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ เป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึกมี 3 สถานี ได้แก่สถานีหมวดทหารม้ารถถัง สถานีหมวดทหารม้าบรรทุกยานเกราะ และสถานีหมวดทหารม้าลาดตระเวน เรื่องที่ทำการฝึกในแต่ละสถานีได้แก่ภารกิจ ขีดความสามารถ การจัดหน่วยการออกคำสั่งยุทธการ การปฏิบัติตามระเบียบการนำหน่วย 8 ข้อ การปฏิบัติในที่รวมพล การปฏิบัติทางยุทธวิธี การเคลื่อนที่ทางยุทธวิธี และรูปขบวนทำการรบของหมวดทหารม้าแต่ละประเภท เพื่อให้นักเรียนนายร้อย คุ้นเคยกับยุทโธปกรณ์ หลักนิยมการยุทธของเหล่าทหารม้า และการปฏิบัติตามระเบียบ การนำหน่วยเป็นพื้นฐานความรู้ ให้นักเรียนนายร้อยนำไปใช้ปฏิบัติราชการต่อไป ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อย เป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้นักเรียนนายร้อย เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกปฏิบัติ และศึกษาวิชาทหารให้ดี เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นกำลังสำคัญช่วยปกป้องประเทศชาติให้สถาพรสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้
เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสาวภาสิกาสุวจันทร์ นายกสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้พระสงฆ์ร่วมเข้าเฝ้าด้วย พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิม นำคณะกรรมการมูลนิธิ และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมทั้งขอพระราชทานพระราชดำริในการดำเนินงานอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมเพื่อให้อาคารโบราณสถานคงอยู่ในสภาพที่ดีอย่างยาวนาน พลเอกสิทธิ์สิทธิมงคล นายกสมาคมศิษย์เก่าสวนสุนันทาในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์อังกานนท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะผู้บริหารบริษัท DSG International ประเทศไทยจำกัดมหาชน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ และสมทบทุนการจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ คณะผู้บริหารมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีและย่านนวัตกรรมโยธี นายสวิทย์เมฆเสรีกุลนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรรเสริญมิลินทสูตรรองอธิการบดีอาวุโสด้านวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพนำคณะผู้บริหารและผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวปราศัยประวัติรุ่งเรืองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนำคณะผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจสะพานใหม่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษาและโรงพยาบาลนอตเมดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส และทุนการศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพระดับปริญญาโท นายชยุทธพันแก้วทองกรรมการผู้จัดการบริษัททรามวัฒนาอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางวิลาวัณย์พันแก้วทองกรรมการผู้จัดการบริษัทบิเลียนเจกรุ๊ปจำกัดนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายอนุกูลปีแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำคณะผู้บริหารด้านทรัพยากรบุคคลกลุ่มบริษัท AIS และกลุ่ม InTouch พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันโครงการ Jump Thailand Hackathon 2024 ประจำปี 2567 ชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขันในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีดาพิชยาพันธ์ หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และประธานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สาขาภาคเหนือเชียงใหม่ นำคณะผู้บริหารวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สาขาภาคเหนือเชียงใหม่ และผู้บริหารมูลนิธิพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน โครงการสร้างอากาศสะอาดให้พี่น้องพื้นที่สูง โดยได้จัดทำห้องปลอดมลพิษทางอากาศ ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะ1 อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบำรุงที่ 92 อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568ในโอกาสนี้อาจารย์ไพศาลจั่วทอง อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายวารินบุษบัน เวลา 17:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลา2วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายวารินบุษบันซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2568 สิริอายุ 84 ปี นายวารินบุษบันเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2483 เป็นบุตรของนายเพิ่มกับนางป้อยบุษบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการเกษตรที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้และศึกษาเพิ่มเติมระดับปริญญาตรีด้านส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นายวรินทร์เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปี 2506 ในตำแหน่งผู้ช่วยกสิกรรมจังหวัดนราธิวาสสังกัดกรมกสิกรรมจากนั้นได้โอนย้ายไปรับราชการในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรในตำแหน่งเกษตรีจังหวัดนราธิวาสและได้รับการแต่งตั้งเป็นเกษตรจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2520 จากนั้นมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับกระทั่งปี 2536 ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการภาค สำนักงานส่งเสริมการเกษตรภาคใต้จังหวัดสงขลาและดำรงตำแหน่งจนเกษียณอายุราชการในปี 2543 ระหว่างรับราชการได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ด้านการเกษตรในโครงการพระราชดำริหลายโครงการ หลังเกษียณอายุราชการดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาหน่วยงานต่างๆอาทิที่ปรึกษาอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางจินดาบุษบันมีบุตรธิดา2 คน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงณเมรุวัดอภัยเขตารามอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งถึงแก่กรรมจากเหตุคนร้ายซุ่มยิงบริเวณพื้นที่บ้านสนามบินหมู่ที่ 1 ตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 สิริอายุ 41 ปี ร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2526 เป็นบุตรของนายจรูญและนางนินนภาคำสงรับราชการทหารในตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบาสังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 ช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 1 ทั้งนี้กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกองพันซึ่งสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามพรเป็นสัญลักษณ์ของกองพันพร้อมทั้งพระราชทานพระอุปการะแก่กำลังพลตลอดจนครอบครัวมาโดยตลอด มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาได้อุปถัมภ์บำรุงกองพันนี้สืบมาตามพระปณิธานและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงเยี่ยมและประทานพระอุปการะแก่กำลังพลและครอบครัวอยู่เสมอ องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมชั้นราชและชั้นสามัญตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ดังนี้ พระเทพพุทธิมุนีเป็นพระธรรมวชิระสารสุธีศรีศาสนกิจวิธานญาณทัศนปรีชาตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดศรีจันทร์พระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้6รูป พระเทพวชราภรณ์เป็นพระธรรมวชิระเมธาภรณ์สุนทรพัฒนกิจจานุกิจวิจิตรธรรมสาธกตรีปิฎกคุณาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดประชาบำรุงจังหวัดมหาสารคามมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้6รูป พระครูปทุมมงคลญาณเป็นพระราชวชิระอุดมมงคลโสพลวรกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสามัคคีสิริมงคลจังหวัดหนองบัวลำพูมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระอธิการสุธรรมธรรมปาโลเป็นพระราชวชิระมงคลมุนีศรีภาวนานุสิทธิ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดเทพกัญญารามจังหวัดสกลนครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระอธิการปรีดาฉันทกโรเป็นพระราชมงคลวชิระปรีดาภาวนาวิธานวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดป่าด่านวิเวกจังหวัดบึงกาฬมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระอธิการคำบ่อทิตะปัญโยเป็นพระราชมงคลวชิระโกศลวิมลภาวนาวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดบ้านตาลใหม่บ้านตาลจังหวัดสกลนคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระอธิการโสภาอนุตตโรเป็นพระราชวชิระธรรมสุธีศรีศาสนกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดป่าค้อใหญ่จังหวัดสกลนครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป และพระมหาบุญตาชาตะปันโนปริญญาธรรม6ประโยควัดเกาะทองจังหวัดขอนแก่นเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวัชระเมตาภรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่10ตำรวจโทก่อพาบุญอ่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงมาทางด้านหลังฐานปฏิบัติการบ้านรอตันบาตูหมู่ที่7ตำบลกะลุวออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจโทก่อพาและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ